โอ้โห เรียบร้อย นี่ครับ กันฮูมันจังซี่เลยครับผม นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ นี่ ปั๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลากันเด้อนะ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม มื้อนี้ก็เป็นคืนที่ 3 นะครับผม เป็นมื้อที่ 3 ตั้งแต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จนะครับ เราสองมื้อมานั่นฟ้าเบิดนะครับ ก็พอแค่ได้อยู่ได้กินนะครับผม พอได้กิน พอจะได้ให้ออเดอร์ลูกค้านะครับเนาะ มื้อนี้ไหมก็สิมาแก้มือใหม่ มื้อนี้เหลือผู้เดียวนะครับผม พาน้อยไปขึ้นนมเตรียมส่งมื้ออื่นนะครับเนาะ แล้วก็สิไปแล่นของมื้ออื่นนะครับ มาแต่ว่าตอนแลงสิมาจับเขียดแล้วใส่เบ็ดคันนำกัน เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็เฮ็ดเบ็ดคันไว้แล้วเนาะ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว แล้วก็เตรียมเบ็ดที่จะเอาไปใส่ อาทิตย์หน้าเดินทางไกลนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ สิไปทางไหนมื้ออาทิตย์หน้า แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งตรงนี้ก่อนครับผม สิมาสำรวจหมายนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีฮอยนกฮอยหนูใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราเบิ่งสำรวจกันก่อน จั่งใดเดี๋ยวมื้อแลงเอากับใหญ่มานำเนาะ บ่ได้เอากับใหญ่มานำครับทางนี้ มีฮอยหนูกัดอยู่ครับนี่ เห็นบ่ ยังอาจจะเป็นหนูน้อยครับผม เป็นจั่งใดนะ เพราะว่ามันเป็นนาเหื่อย นาเหี้ยนาล้างอยู่นี่ครับผมเนาะ เอาไปเบิ่งครับผม พุ้นน่ะ หมายเฮาก็อยู่พุ้นน่ะ ต้นกล้วยครับผม ก่อนมาถ่ายเบิ่งเทื่อนึงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็แนะนำพาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ เขารถเขาจอดไว้นี่นะครับนี่ สะดวกไหม เอารถใหญ่มามันบ่สะดวกคือมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะ มีฮอยหนูใหญ่บ่ เห็นไหม เห็นฮอยหนูอะ โอ้ ฮอยหนูหลายอยู่ครับผม โอ้ อาจจะมีหนูใหญ่อยู่ครับแบบนี้ นี่เห็นบ่ครับ มีฮอยหนูใหญ่อยู่เด้นะ เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนาะ เดี๋ยวประเภทหนู เพราะว่าหน้านี้หนู อ้ายไหมบ่ค่อยอยากสิดักหนูปานใด ก็อาจจะดักคั่นเป็นจักหน่อยหนึ่งนะครับ แค่คลิปหนึ่ง โดนแต่คลิปหนึ่งสิครับ เพื่อให้บ่เบื่อนะครับ เบิ่งแต่ใส่เบ็ดปลาหลายๆ สิเบื่อนะครับเนาะ นี่มีฮอยเจ้าถิ่นครับผม ไปเบิ่งหมายครับผม นู่นครับผมพี่น้อง นี่ให้ไม่พอฮูเลยนะครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ น้ำบน นี่ เปิดไฟ เทลงไป เจอฮู มันจะมีฮูแยกซ้ายแยกขวาครับ ฮูใหญ่เติบอยู่ครับตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไหม หาไม้แทงฮูกันนะ ทางเย็นไอ้ไม้ใส่เหล็กนี่นะครับ แทง เห็นไหม แทงเจอฮูเขาก็ลกเบิ่งครับผม จกเปิดฮูนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวรอชมครับผม จะเป็นจังได ตับไก่เหลือครับผม เหลือมาจากสระบุรีมื้อนี้ครับผม สองมื้อแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 เนาะ เดี๋ยวรอชมผลงานตับไก่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิใส่เบิ่งครับ นี่นะครับ อ้ายไหมจะเอาไม้นำส่งทีนะครับเด้อ นี่ นี่บ่ นี่ ตับไก่พิฆาต ยัดลงรูเลยครับผม แดงนี่ เดี๋ยวแค่นี้ก็พอครับผม แล้วเดี๋ยวป้อมไปเฮาถิ่มไว้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวนี่ ถิ่มอีกเลย นี่ครับ แค่นี้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าฮูนี่สิมีตัวบ่ ให้ว่าบ่น่าพลาดนะ ฮูมันลื่นๆอยู่ครับผม เอาไปครับผม หาฮูต่อ เดี๋ยวเจอฮูอีกถ่ายเบิ่งอีกนะครับนะ ครับผมพี่น้อง หลังนี่กินแล้วครับผม ที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งหนึ่งเนี่ย นี่ครับ กินแล้ว ต้องค่อยดึงเชือกลงไปครับ นี่ บ่ค่อยมันบาดเชือกลงไป เดี๋ยวมึงชีวิตตัวส่ำใด โอ้ นี่ใหญ่เติบ นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย มันสู้ผมแล้ว พี่น้องเบิ่งไว้ โอ้โห สู้เติบอยู่ครับผม เฮ้ย โอ้ย แม่ง พี่น้องเบิ่ง เห็นปะ เห็นปะครับ นี่ 2-3 ขีดครับ โอ้โห เรียบร้อย นี่ครับ กันฮูมันจังซี่เลยครับผม เหลืองหุยบ่พี่น้อง แจ๋วพี่น้องเอ้ย แจ๋ว เหลืองหุยครับผม โอ้ เก็บปลาครับผม โตเลยแหกหมาทั้งมาแล้วซะ แรงนี่ คืออยู่ครับผมพี่น้องไป ตรงนี้ผมไม่ได้มาโดนนะครับผม นานมากเลยครับ เอาพี่น้อง ป้อมผม ป้อมผมมิดเลยครับนี่ เห็นไหมนี่ พูดนะครับ ป้อมมิดลงไปแล้วครับผม แต่ว่าผมเห็นแล้วครับผม นี่ พี่น้อง ปี อันนี้หลังหนึ่งนะครับนะ หลังแรกผมใส่ไว้ นี่ ยังบ่เอาครับ แต่ว่าพี้ครับ มันดึงออกมาพี้ครับผม <laughs> นี่เห็นไหม เห็นไหมทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวล่ะ เอา โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวได้พี่น้อง ตัดขาดเชือกก่อน เอ้า อะไรวะ อย่าบอกแล้วมันขาดไปพี่น้อง อุ้ย นี่ อะไรวะ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห เวรกรรมเลย บ่ได้กินเลยบัดนี้เฮา เอาไหม โอ้ เดี๋ยวไอ้หุยว่าสิจับเอาเลยไหม มันปั่นขาดไปเลยครับผม แสดงว่านี่เป็นไอ้ แบบว่ามันฟุย แบบว่าหอยกิน แบบหอยมันดูดนะครับ เสียเลยครับพี่น้องเอ้ย จบกัน โอ้ย คนหนึ่งฟ้าวครับ ขาดเลยครับ มาเบิ่งหลังนี้ ผมว่ามันน่าสิดึงนะเด้อ แต่นี้ยังบ่ดึง แต่ผมว่าหลังนี้มันอาจจะตึงๆ นิดนึง ไม่มีตัวครับ เอาเหยื่อเข้าไปกินเสร็จ <laughs> หมายงามๆ ครับ แบบนี้ หญ้าแบบนี้นะครับเด้อ งามจริง เอาพี่น้อง หลังนี้ดึงสู้ผมนะครับ เห็นปะ ผมนึกว่าบ่มีตัววะเนาะ นะ ไข่บ่ เฮ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ตัวยกมาสั่นวะ เอา อิหยังวะ นี่ครับ โอ้ย สูง เดี๋ยวนะครับ ผมจะขึ้นมาให้เบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับผมนะ เรียบร้อยครับ ตัวกำลังต้มกำลังผัดเลยครับนี่ ตัวอะไรวะ เฮ้ย สุดยอด จัดไปครับพี่น้อง มันมีบ่ดึงพี่น้อง มันดึงหลังใดของเฮา มันนี่ ไปใส่เบ็ดเฮาไปใส่พี่น้อง ว่าผมใส่ไว้นี่นะ ไปใส่ละเบ็ดเฮาบัดนี้ ว่าผมใส่ไว้นี่นะครับ ป้อมเฮาไปใส่ละ ป้อมหายพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ พอละ พอป้อมเฮาแล้ว ป้อมเฮานี่ ปลายังบ่เนาะ โอ้โห เอาอยู่ครับ เดี๋ยว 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 นี่น้อง เบิ่ง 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 ปลาค่อใหญ่ เอ้า นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ นี่ ปั๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลากันเด้อนะ แล้วขึ้นบนทั้งโคกครับผม นี่ ว้าว สุดยอด สุดยอด นี่ครับพี่น้อง ใส่โล่เลยครับผม หมดโล่ยังหน่อยครับเนี่ย แก้วสุด เฮ้ย อีสานบ้านเฮาครับ เห็นบ่ หาอยู่หากินส่ำนี้ก็ได้นึ่งแล้วครับผม มื้อหนึ่งก็ต้มนะครับ มื้ออื่นมีเมนู จัดไปครับผม เก็บปลา ไปตกดินแล้วครับพี่น้อง ท้องนาข้าวเขียวๆ พี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ มาเบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับ ซุมหลังสุดท้ายเฮาใส่ไว้สามหลังครับ แต่ว่าหลังนี้ผมรู้สึกว่ามันสิดึงแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย ดึงอีหลีไป แน่ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ไหนวะ มากันละ มันบอกว่าหลุดไปละ เกาะใหม่เนาะ
ฮะ หลุดไปแล้วบ่ โอ้ย ติดไม้ครับผม มันเลยหลุดนะ เห็นบ่ หลุดแล้ว โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้อง เข้าไปพันไม้
ครับผม เฮาสิมาสรุปผลงานครับผม แลงนี่นะครับผม ใส่แล้วย่างเลาะกลับเลยครับเด้อ กะเชือกขาดไปหลังหนึ่งนะครับผม เพราะเป็นเชือกเก่าเนาะ บ่ได้เปลี่ยนเทื่อครับผม แล้วก็ปลาค่อหลุดไปตัวหนึ่งนะครับเนาะ เบ็ดนี่มันเป็นเบ็ดปลาไหลนะ มันเป็นปลาค่อ ก็คือมาคักนี่ครับ
ผลงานเฮาได้ นี่ตัวแรกดึงออกจากฮูนะครับเด้อนี่ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สองครับผม แล้วก็ปลาค่อใหญ่นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ ได้พรานใบต้มครับ พรานใบกำลังไปเก็บกันดู นี่ ปลาค่อตัวงามเลยครับผม เห็นบ่ ไซส์งามอยู่ครับผมนี่
ประมาณครึ่งกิโลได้ครับผม นี่ แจ๋ว หาอยู่หากินภาษาบ้านเฮาครับเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆ แจ๋วครับพี่น้อง อ่ะ
ใส่เบ็ดนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าว่าจะเป็นจั่งใด ใส่เบ็ดไว้ประมาณ 30 หลังครับผม บ่หลายครับ นี่ พอได้กินอยู่นะครับเนาะ แจ๋ว เดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับ
ครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับผม อ้ายไหมลพบุรีพามายามเบ็ดครับมื้อนี้ เบ็ดก็บ่หลาย ประมาณ 20 กว่าหลังนี่ครับผมเนาะ 20-30 หลังนี่ครับ มาเบิ่งนี่ หลังนี่ตัวว่านถืกปลาค่อ นี่ครับผม หลังนี้ถืกปลาค่อนะ ผมบุไปพูดเมื่อวานนี่ครับ ลุยไปเอา
แต่ว่าเท่านี้รู้สึกว่าสิมีแนวดึงครับ นี่ครับ เอ๊ะ ดึงมันโขกคือสิมีตัวบ่พี่น้อง ดึงมาทางนี้ครับ เบิ่งนี่ นี่หยังดึงมานี่ มีตัวบ่พี่น้องวะ เออ นี่ครับ อ๋อ เออ ไม่เหรอ โอ้ บ่มีตัวพี่น้องเอ้ย อะไรวะ หลังนี้ส่งดึงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ผมดึงเบ็ดถอนขึ้นมานี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องเบิ่ง เอ้า ปลาค่อเข้ามาอีกแล้วครับผม นี่ นี่ โอ้โห เอ้า โอ้ย หลุดอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง มึงนี่ดึงทั้งสองหลังครับ หลังนั้นก็ดึง หลังนี้ก็ดึง เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนครับผม จุดอยู่บ่ น้ำมันแห้งหนีกะ โอ้ บ่มีตัวครับผม โอ้ย นี่ก็ โอ้ มีตัวบ่ ดึงจนหัวปักไปเลย เดี๋ยวนะฮะ เออ เนี่ย นี่ครับผมพี่น้อง เจอตัวแล้วครับผม นี่ หล่อแหล่บ่เจ้านี่ มาแล้วครับนี่ ตัวงามอยู่ครับผมนี่ เอา จับปลาครับผม ตัวแรก โอ้ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง ปลาหยัง โอ้ย ปลาไหลครับผม ดิ้นปานปลาค่อเลยพี่น้อง มันดิ้น โอ้โห สุดยอดเนาะ ตัวงามครับผม แล้วเลยผัดให้พ่อเฒ่ากินแล้วมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวพ่อครับผม มันมักผัดปลาไหล จัดไปครับผม สองตัว ปลาค่อก็หลุดไปแล้วมื้อนี้ เออ พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม หลังนี้น่าจะดึงครับ คันบ่ว่าเข้าข้างเจ้าของ โอ้ย ดึงอีหลีครับพี่น้อง ดึงไปใส่แล้ว ใส่วะ เอ้า ดึงมาหานี่ผมเหยียบมันไว้นะครับ ฮะ <laughs> มีตัวหรือเปล่า ดูก่อน เป็นหญ้าไซดอก อุ้ย เห็นตัวแล้วครับผม ยังบ่ตุยครับนี่ ยังไม่ตุยเลย ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวกำลังต้มเลย โอ้ คือสั่นคูรูติพี่น้อง <laughs> สั่นปานคนแคระไว้ เออ เอา เก็บปลาครับ โอ้ หมายงาม บ่มีเลย ติดตัวหั่น ตัวเขากำเทื่อเดียว ด้านนี้บ่ติดเลยครับผม แล้วก็มาติดอยู่หั่นหลังหนึ่งเนาะ นี่ครับ ไม้หญ้านี่เป็นไม้แบบงาม คันพี่น้องไปพ้อใส่ คันมันแจมอยู่นำร่องน้ำทิ้ง หรือว่าแจมนำใบป่าทูบแบบนี้ครับเนี่ย แบบนี้นะครับนะพี่น้อง จัดเลยครับเนี่ย ร่องแบบนี้ครับ บ่ว่าจะเป็นหญ้าไซนี่ หรือว่าหญ้าขน โอ้ พี่น้อง อันนี้มันไปไหนเนาะ แน่นครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำปลาก่อนนะครับเด้อ ว่ามันไปทางไหนวะ เพีย ปวด ปวด จำเบ็ดแน่นติ๊กเลยหลังนี่ เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าสิตัวใหญ่ส่ำใด โอ้ย พี่น้องครับ พ้อแล้วครับผม เพีย ผมจกน้ำมัน มันไดมันมาจุพี่ครับผม นี่ นี่ ลักมีของใหญ่อยู่อ่ะพี่น้อง พี่ เบิ่ง หัวสั่นคูรูวะ โอ้ย ยุง โอ้ย เนาะ ยุงก็ได้ คือช่วงดึงๆ นี่พี่น้อง โอ้ เหลืองหุยเลย เห็นบ่พี่น้อง เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง เก็บปลาครับบัดนี้ ตัวที่สามบ่นี่ครับมื้อนี้ คันจำบ่ผิดเนาะ นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ หญ้าไซแบบนี้ครับ ผมเดี๋ยวเห็นฮอย มันกินหอย ผมแทงลงไป มันจะถือเป็นว่า เหมือนมันกินหอยอยู่ข้างล่างครับผม สุดยอด มึง อันนี้ตุยแต่เมื่อวานละ ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งหลังท้ายเฮานี่ ดึงอยู่หั่นแน่นปิ๊กเลย นี่ครับ พุ้นเชือกมันไปทางพุ้นพี่น้องครับผม นี่ อันนี้เด้อ เป็นแค่ขน นี่หยังวะ เหลืองๆ พี่น้อง โอ้ ครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมนี่ ตัวงามอยู่นี่ครับ นี่ เอ้ย ดีนะพี่เฮียผมพอก่อนไปหน่อย เห็นบ่ <laughs> นี่ครับ โอ้ นี่พี่เฮียมาพ้อก่อนเนาะนี่ แจ๋วพี่น้อง ตัวงาม พอได้อยู่ครับผม เก็บปลาครับ หลังสุดท้ายละ นี่ครับ บรรยากาศเห็นบ่ ล่องกองทิ้งไถนา มีทั้งปลาค่อปลาหยังครับเนี่ย สารพัดเลย นี่ครับ แจ๋ว สุดยอดพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาสรุปผลงานกันเช้านี้ครับผม นี่ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาได้ปลาไหลห้าตัวเลยครับผม นี่ โอ้ พอได้กินอยู่ครับผม มื้อนี้ได้ห้าตัวครับผม โอ้ย ตัวใหญ่เติบเลย
ดูเนี่ยเต็มโทรศัพท์หมดเลยเนี่ย
ได้ปลาดุกพร้อม นี่ ปลาไหลห้าตัวครับพี่น้อง เอ้า พอได้กินครับผม เดี๋ยวเรามามื้อนี้พักมื้อนึงนะครับ พอดีคุณหมอโทรมานัดครับ ว่าตอนบ่ายเขามาหานะครับผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ